สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ เออในเกม Minecraft แล้วผมก็มาสอน สร้าง spawn Herobrine นะครับ อืมกดเด้โอ้ อมตะนะ กว้างเหลือเกิน เข้ามาเลยเด็ก นี่นะครับ อืม นี่ใช้แค่นี้ครับ นี่ แค่นี้ครับ แล้วก็ ปัก อย่างนี้นะ ทำตามผมแล้วถูกวิธีแน่ต้องลงมอดกันครับ นี่ครับ สปาว E R B A I N O Herobrine เขียนไงครับ ไม่รู้ สปาว Pigman มันเป็น Pigman จริงครับ ต้องดูให้ดี Pigman ถือดาบทองเฮ้ยถือทำถือดาบเพชร ผมก็ขอจบเพียงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีมอดเดี๋ยวผมสอนลงนะ บ๊ายบาย